ตอนนี้ มืดแล้วครับมืดแล้วแต่ว่าขบวน chak phra ยังไม่หมดเลยครับ นี่ครับ มืดแล้วครับแห่ตั้งแต่เช้าจนมืดครับ นี่ ยังไม่หมดเลยครับแถวยังยาวนะฮะ สุดยอดมาก วัด100 กว่าวัดครับเรือพระ100 กว่าลำ125 ลำอ๋อนี่ หมดที่ลำนี้ครับลำสุดท้ายพอดี นี่ครับจนมืดจนค่ำก็ยังไม่เสร็จครับ ทั้งวันครับวันนี้ทั้งวันครับเมืองสุราษฎร์แห่เรือพระครับ1 วันเต็มๆปีละ1 ครั้ง สุดยอดครับ ครับผมท่องเที่ยวถ่ายภาพกับ BankLT ครับสวัสดีครับ